สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า The Book of Boba Fett เป็นซีรีส์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซีซั่นหนึ่ง ตอนที่สาม สำหรับในเรื่องนะครับ โบบ้าได้รับรายงานสถานการณ์ของเมืองว่า ตอนนี้เมืองมอสเอสปาถูกแบ่งให้แก่สามตระกูล ได้แก่ ชาวทานโดชา ชาวอควาลิช และชาวควาทูอิน เฟนเนกบอกว่านักฆ่าที่ส่งมาไม่น่าใช่ฝีมือของนายกเทศมนตรี ต้องมีเบื้องหลังแน่ๆ ตอนนั้นเองมีพ่อค้ามาขอพบโบบ้า โบบ้าจึงให้เข้าพบ พ่อค้าจึงแนะนำตัวว่าเขาชื่อลอท่า เป็นพ่อค้าขายน้ำในเขตคนงาน ลอท่าแจ้งแก่โบบ้าว่าเขาขอให้โบบ้าไปจัดการแก๊งขโมยสินค้าของเขาให้หน่อย และเขาจะจ่ายบรรณาการเป็นสองเท่า โบบ้าจึงถามว่าแก๊งนั้นเป็นยังไง ลอท่าตอบว่าเป็นครึ่งคนครึ่งหุ่นยนต์ โบบ้าจึงรับปากว่าเขาจะจัดการให้ ในคืนนั้น โบบ้า เฟนเนก และชาวกาโมเลียนทั้งสอง เดินเข้ามาในเขตคนงาน และพบแก๊งครึ่งคนครึ่งหุ่นยนต์ โบบ้าบอกว่าไปขโมยสินค้าแบบนั้นมันไม่ดีนะ ผู้หญิงคนหนึ่งตอบว่า เพราะว่าพ่อค้าขึ้นราคาน้ำมันมหาศาล พวกเราเลยต้องทำแบบนี้ โบบ้าถามว่า แล้วทำไมไม่หางานทำ เธอตอบว่าไม่มีงานทำเลยนะสิ โบบ้าจึงชวนทั้งหมดมาทำงานกับเขา ลอท่าจึงปรากฏตัวขึ้น และบอกว่านายท่านบอกว่าจะจัดการให้ โบบ้าจึงให้เงินไปห้าร้อยเครดิต และบอกว่าให้เรื่องทั้งหมดจบลงตรงนี้ ลอท่าจึงจำใจรับเงิน โบบ้าจึงจากไป โบบ้าที่กำลังนอนในแคปซูล เขาได้ฝันถึงอดีตอีกครั้ง โบบ้าขี่สัตว์แล้วเดินทางเข้ามาในเมือง และเขาได้เข้าพบกับพวกไพซึ่งเป็นพวกที่ไปต่อสู้กับชนเผ่าของโบบ้า โบบ้าบอกว่าเขามาเก็บเงินค่าคุ้มครองของเผ่าทัสเคน แต่ไพบอกว่าเราไม่อยากจ่ายให้หลายคน เพราะเขตนั้นเราจ่ายให้กับคินทานแล้ว โบบ้าบอกว่าเขาจะไปจัดการเรื่องนี้เอง ขอเวลาหน่อย และโบบ้าก็กลับไป โบบ้าเดินทางกลับมายังเผ่าทัสเคน ทันใดนั้น กระโจมของเผ่าถูกเผาทำลาย ผู้คนในเผ่าถูกฆ่าตายทั้งหมด โบบ้าจึงเผาศพทั้งหมด อยู่ดีๆ แคปซูลก็เปิดออก เพราะคาซานทาน ซึ่งเป็นลูกน้องของฝาแฝดบุกเข้ามา และเข้าโจมตีโบบ้า โบบ้าต่อสู้ แต่เขากลับสู้ไม่ไหว จนใกล้ถูกคาซานทานฆ่า ทันใดนั้น พวกครึ่งคนครึ่งหุ่นยนต์ปรากฏตัวขึ้น และเข้าช่วยเหลือโบบ้า ชาวกอมเลียนมาช่วยโบบ้าเช่นกัน ทว่าสู้กับคาซานทานไม่ได้ เฟนเนกที่อยู่ตรงนั้นจึงเปิดกลไก ทำให้คาซานทานตกลงไปสู่ห้องใต้ดิน หลังจากนั้นโบบ้านั่งทานอาหารกับเฟนเนก เฟนเนกจึงบอกให้โบบ้าทำอะไรบ้าง เพราะโดนลอบฆ่าขนาดนี้ อีกทั้งหลายฝ่ายก็จับตามองดูเราอยู่ โบบ้าบอกว่าเขาต้องรอจังหวะ ตอนนั้นเองพ่อบ้านมาแจ้งว่าฝาแฝดมาขอพบ โบบ้าและเฟนเนกจึงออกไปพบฝาแฝด ฝาแฝดบอกว่าพวกเขาขอโทษที่สั่งลอบฆ่าโบบ้า โบบ้าจึงถามว่ามีธุระอะไร แฝดพี่บอกว่าเรามาขอโทษและมอบของขวัญให้เป็นการไถ่โทษ ซึ่งของขวัญคือแลนคอร์ แฝดพี่บอกว่าเราถูกนายกเทศมนตรีหลอก ทำให้ต้องสั่งลอบฆ่า โบบ้าจึงเรียกคลาซันทานออกมา และสั่งให้ปล่อยตัวไป ฝาแฝดจึงเดินทางจากไป โบบ้าจึงบอกให้เฟนเนกนัดประชุมกับนายกเทศมนตรี หลังจากนั้นโบบ้าเข้ามาดูแลนคอร์ที่นอนอยู่ โบบ้าถามครูฝึกว่าทำไมต้องปิดตาไว้ ครูฝึกบอกว่าแลนคอร์ตัวนี้ยังเด็กและไม่เคยพบใคร ถ้ามันลืมตาขึ้นมาและเจอใครเป็นคนแรก คนนั้นจะเป็นเจ้านายมันทันที โบบ้าจึงเข้าไปสัมผัสแลนคอร์และบอกว่าเขาอยากขี่แลนคอร์ ครูฝึกจึงให้โบบ้ามายืนข้างหน้า และเขาก็เปิดผ้าปิดตาออก แลนคอร์จึงเห็นโบบ้าเป็นคนแรก ทันใดนั้นพ่อบ้านมารายงานว่านายกเทศมนตรีจะไม่ว่างไปอีก ยี่สิบ วัน โบบ้าจึงเดินทางไปหาเทศมนตรีพร้อมกับเฟนเนก เมื่อไปถึงสำนักงานพ่อบ้านนายกบอกว่าตอนนี้นายกเทศมนตรีไม่สะดวกคุย แต่เฟนเนกขู่ว่าให้พูดต่อไปให้ดี พ่อบ้านนายกจึงขอเข้าไปบอกนายกเทศมนตรีก่อน เมื่อเข้าไปแล้วโบว่าเห็นว่าประตูล็อก เฟนเนกจึงผ่าแผงวงจร และเมื่อประตูเปิดออกพบว่าไม่มีใครในห้อง โบบ้าจึงรีบออกมา และพบว่าพ่อบ้านนายกกำลังขับรถหนีไป โบบ้าจึงสั่งให้ลูกน้องจับตัวพ่อบ้านนายกมาให้ได้ ทั้งหมดจึงขับรถมอเตอร์ไซค์ไล่ล่า การไล่ล่าเป็นไปอย่างวุ่นวาย ทำลายข้าวของชาวบ้านไปเยอะ แต่สุดท้าย พวกโบบ้าก็สามารถจับตัวพ่อบ้านนายกได้ โบบ้าจึงถามว่านายกเทศมนตรีอยู่ไหน พ่อบ้านนายกตอบว่านายกเทศมนตรีไม่อยู่แล้ว เขาไปอยู่กับพวกไพ หลังจากนั้น สแกต ลูกน้องโบบ้าไปสืบเรื่องไพ และพบว่าทหารพวกไพเดินทางเข้ามาในเมืองแล้ว เมื่อโบบ้าได้รับรายงาน เขาจึงเตรียมพร้อมที่จะสู้ จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่สาม สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องสนุกมากครับ เริ่มก่อสงครามกันแล้ว และฉากไล่ล่าบนรถสนุกดีครับ ได้พบเผ่าพันธุ์อื่นๆอีกหลายเผ่าในเมือง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ